อันหยัง ตื่นมาแล้วก็ไห้ว้อยว้อย อยากให้ไผเอาหือ อันหยัง กินเนิร์ดแล้วบ่นมนาน เอาเอา เอาเอา สบายดีป้าลุงก่อน สบายดีป้าลุงสบายดีคุณตาคุณยายพ่อตู้แม่ตู้เอ้ยสบายดีเด้อสุขุสุคน สบายดีเด้อขอบใจเด้อเขามาเบิ่งน้องมีบุญเอา บ่เป็นตาเบิ่งแล้วเด้อบัดนี้พูน บ่เป็นตาเบิ่งแล้วเด้อป้าลุงเอ้ย เบ้เปื่อยเบ้เปื่อยแล้วบ่เป็นตาเบิ่งแล้ว อืม บ่เป็นตาเบิ่งแล้วบ่เป็นตาแพงแล้วบัดนี้อยากลุก ไปหาไอ้ลิงดีกว่า เอา ทางนี้เพิ่นเป็นหยังบาดนี่ งอกหยังเนาะ เสาหยังเนาะ เสาหยังเด้ <laughs> เป็นหยัง มาบูดแท้เด้ มาบูดแท้เด้มานอนหมุนอีหยัง โอ้ย เป็นหยัง หึ นอนถาไผ ถาหมู่ หมู่สิมาหาไปโรงเรียนบ่ <laughs> ตื่นแต่เช้านั่นน่ะแหละตื่นจักโมง ตื่นแต่จักโมง ฮะ ตื่นหกโมง หมู่ก็บ่ทันมาสู่แล้วมันยังเช้าเฮ้ยเนาะ โตแล้วปวดไปโรงเรียนเฮ้ย
แม่บ่ไปส่ง
มันยังเช้าลูกสิไปส่งแล้วได้เจ้าสิไปอยู่กับไผ
ไปโรงเรียน
เจ้าสิไปอยู่กับไผโรงเรียนน่ะมันยังเช้า เจ้าสิไปอยู่กับไผ
มันมันเดียว
ไปนั่งคนเดียวผีบ่หลอกบ่เนาะ <laughs> สิไปนั่งท่าหมู่คนเดียวอยู่โรงเรียนน่ะ บ่ ฮะ
ไม่ได้ไปส่ง
<laughs> โอ้ยกูสิมาได้ลูกปวดแท้เด้ปวดไปโรงเรียนแท้บัดนี้ อืม ปวดไปโรงเรียน ตื่นแต่เช้า ให้แม่ไปส่งไปนั่งถามหมู่ผู้เดียวอยู่โรงเรียน โอ้ยน่าภูมิใจมากๆน่ารักมากๆเลย ปวดไปโรงเรียน เดี๋ยวหมู่ก็มาสู่ฮอดเวลาหมู่ก็มาสู่ขี่รถจักรเติดๆๆๆมาสู่ซ้อนกันขึ้น บัดมาหมู่ก็เอามานำ แต่ว่า นอนถ่ายอยู่นี่แหละเด้อ นอนถ่ายหมู่อยู่นี่เด้อ เดี๋ยวหมู่ก็มาเด้อ บัดหมู่มาแล้วก็พาเอาจับธงละแล่นขึ้นรถแล้วเด้อ นอนกิ้งเกือกไปเมิดสูทใหม่ๆนะโอ้ย สูทคุณยายซื้อให้ใหม่ๆนะ บ่ได้ย้านเปื้อนบ่
มันหิวนอน
มันหิวนอน <laughs> เจ้าตื่นมาหยังแต่แต่เด็กนั่น เห็นตื่นมาแต่เช้าพู้ <laughs> ไปเฮียนสิฮู้เรื่องบ่บัดนี้ หิวนอนแหละ
ไม่
ฮะ แหน่เอ้ยลิงไปโรงเรียนปาแหละ ทั้งนี้ก็ให้บาทนี่อ้าว ให้น้ำเอื้อยบ่ เอื้อยไปโรงเรียนปาเอ้ยเอ้ยเอื้อยไปโรงเรียนปาแล้วบ่มีหมู่แล้ว เอื้อยไปโรงเรียนปามึงทำบ่ เอื้อยคือไปโรงเรียนปาเอื้อยน้องว่า น้องได้สิมีหมู่ปาน้องได้สิมีหมู่เล่นเว้ย น้องได้สิมีหมู่เล่น ตายโลดตายโลดบัดนี้ตายโลด บ่มีหมู่คักๆ เอ้ยลิง พาวมาเด้อลิงเด้อพาวมาเด้อลิง พาวมาเด้อลิงเด้อ เป็นอะไร เป็นอะไร หืม เป็นอะไร โอ้ยอย่าหยันแล้วก็เฮ้ย เป็นอะไร เออ ให้หาแม่มึงหรือ หือ เป็นอะไร ให้เฮ็ดหยัง ให้หาลิงบ่ เอออิ่มหยังบัดนี้ อิ่มนม อิ่มนม อิ่มนมเด้ อิ เอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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  ป้าไปโรงเรียนนำอลิงปะอลิงน่ะปวดปวดปวดอยากไปโรงเรียน ปีแล้วนี่ก็ปวดอยู่ หากบ่ปานใด ปีนี้ปวดแฮงบ่ไปก็สิไปเองบ่ไปส่งก็ได้ ฮ่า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 
มาถึงเนี่ยในเมืองสี่ชั่วโมงเพื่อจะขึ้นเครื่องกลับไทย พอมาถึงบ้านเอเจนซี่บอกเอ้ากลับไปเดี๋ยวนี้เลย บังคับให้เธอกลับไปไม่เช่นนั้นน่ะต้องจ่ายค่าเสียหายสามแสนห้าหมื่นบาท
ลูกไห้ก็ไห้นำลูก ลูกหัวก็หัวนำลูก แต่ส่วนหลายก็มีแต่ไห้ คันอารมณ์บ่ดีก็มีแต่ไห้ บ่มีแต่ไห้ อยากนอนบ่ อยากนอนบ่ จักหน่อยอลิงก็มา ซ้อมๆจักหน่อยอลิงมานี่อลิง มาเด้อมาตรงเฮียนมาเล่นน้ำน้องเด้อลิงเด้อ ลิงเอ้ย มาเล่นน้ำมีบุญเด้อ ลิงเอ้ย เล่นน้ำมีบุญเด้อลิง ลิงเอ้ย บ่เป็นหยังโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยหำเอ้ย ไม่แห้งแท้ดงดงดึงขึ้นได้ส่ง อืม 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 อืมถึกใจเลยเนาะได้อยู่นำแม่ ถึกใจเลยเนาะได้อยู่นำแม่ เฮ้ย อีแม่บ่ได้ไปขายเครื่องมื้อนี้ทุกคน ฝนตกจ้า นี่ก็ยังลงเมฆปุกเปกปุกเปกอยู่ ฝนตกทางจืน ถ้าแม่น ถ้าแม่นเลาะขายอันทางปูนคือสิดีพี่น้อง มีทางปูนบ่เป็นอันทางเป็นคุ้มทางแดงคือบ้านเฮานี่ คือสิได้ขาย เอาสีเขียว บ่เบิ่งดอก บ่เบิ่ง เฮ็ดรถบ่เบิ่งดอก ให้รถบ่เบิ่งหรอก สีรถ สีรถแขวนะ บ่เบิ่งดอกสีรถ สีรถแขวนานบ่เบิ่งดอก คันหูบ่ หืม คันหูบ่ จกแต่หูคันหูบ่ หืม คันหูบ่มาแม่จกให้มา คันบ่ คันบ่ เบิ่งหน้าดู หน้าคันดู คันหูบ่ คันบ่ อืม คันหูก็เป็นเลย คันหูก็เป็นเลย คันหูก็เป็น คันหูก็เป็นเว้ย ปะออกหน้าปะ ปะ ออกไปนอนเล่นนอนฟังฝนน้ำฝนอยู่หน้าปะ ออกไปฟังน้ำฝนอยู่หน้าปะ ออกไปหาเบิ่งเขา เบิ่งงัวอยู่หน้าแบบบ่ แบบบ่ <laughs> อย่ากัดหมู แพงแพงอ่ะแพงไหมแพงไหม เออ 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 <laughs> อย่าแพงแม่บอกอ่ะแพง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  แพงอ่ะแพงเรียกแพงแพงไหม เออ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 ครบอะไร คุณ เจ็บใด ไม่ครบปัดสิหะ ดื้อ จนจีดื้อ มีบุญจีดื้อ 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 จีดื้อ โอโม ไอ้จ้า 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 บ่ให้กัดผัดสิให้ นี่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  นี่ นี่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  เบิ้งนี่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  บ่ย่านซ้ำยกมือใส่นะ มีแต่ว่าหมู่หยอกบ่ย่านซ้ำ โอ้ได้ยังมาอ้าง
ได้บักซิบ
ได้มักซิบ
จะได้บักซิบ
ไม่ใช่ เบิ่งลงมึงดู เขียนหยัง
ที่บักซิบที่
โอ้ในครูให้มักซิบ
บักซิบสองมีสองด้วยนี่นะเขียนสอง
อืมไม่ใช่นี่ก็มักซิบ โอ้อีหยังนี่ดอเด็กบ่นี่นะ
ดอเด็ก
ดอเด็กกับหยัง
กระดอเด็กดอเด็กดอเด็กอยู่
มาหยังนี่
จะบัก
อ้าวไปโรงเรียนได้บ่ฮู้โตหยังนี่
อันหัว
อ้าว เขียนอะไรบ่ฮู้ศูนย์สองสองศูนย์สี่นี่นี่
มันมันมาไก่มีหมูได้ไหม
ได้มันสิบ
แต่ไม่ได้ได้แต่บักชี
เป็นตาสิได้ขึ้นห้องปหนึ่งไว้แท้ เก็บแม่ แก้แล้วละมาตรงเฮียละเก็บ จัดใจบ่วงอ่ะโอเคพอ ลิงกินข้าวกับหยัง มาตรงเฮียนก็กินข้าว หุงข้าวกับไข่ต้ม แซ่บบ่ หึ แซ่บบ่กินกับไผ เอ้าน้องเด้จ้ะ น้องก็อยากเออกินหมดแล้วกินหมดป้าน้องแล้ว ข้าวเครื่องถ้วยแซ่บว่าซั่น หุงให้น้องนะบ่ได้หุงให้ลิง แซ่บบ่ หึแซ่บบ่แซ่บอิ่มอยู่ อิ่มมื้อแลงกินใหม่ แลงหุงอีกบ่ อืม อันนี้ก็ อันนี้ก็หัวเอื้อยอันนี้นะเอื้อยกินหมดแล้วหมดปลาแหละ เอื้อยกินหมดปลาแล้ว เอื้อยกินหมดปลาห้ามแล้วไปไปล้างมือไป ใบน้ำปลาไปล้างมือ เอ้ยกินหมดปลาห้ามแล้วพู โอ้เอื้อยนี่ กินแล้วไปเก็บเด้อลูก ไปไหว้นายเด้อน้ำปลาก็ไปไหว้อันนี้ก็ไปไหว้เด้อ ไข่ต้มลูกหนึ่ง แซ่บบ่เออกินหมดฟ้าซะลีลาเอาไปไว้ไปลูกไปไปไว้เธอละอย่างไปอืมแซ่บแซ่บแซ่บ <laughs> แซ่บหมดแล้ว
แม่เรามันนานเกินบ่นะ
แซ่บบ่อิ่ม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 บ่เฮ็ดปากแซ่บดูแซ่บอืมแซ่บจุบจุบแซ่บบ่แรงกินไหมเนาะร้อยมาไปไว้ไว้ร้อยมาไปเก็บแมงวันตอมเร็วๆมาไปเก็บนี่
ฮะ เก็บหยัง
นี่เอาไปไหว้ผมน้ำปลาก็ไปไหว้หมองเก่าเด้อบุญอยู่กับแม่เด้มื้อนี้ถึกใจอ๋อยุงโอ้ยยุงยุงยุงยังกระเดกกระดอแท้นี่ครึ้มอากาศครึ้มน่ะยุงอยู่กับแม่ละถึกใจ
อยู่กับไผ
อยู่กับแม่ละถึกใจ
อยู่กับแม่บ่บ่ถึงใจบ่
นะ อยู่กับแม่บุญมีแต่ไหแม่บุญว่ะแอบแม่บุญว่ะแม่นบ่แอบบ่บังคับแอบบ่
แม่แม่คำมีบุญก็ติดแม่ลิงเป็นผู้หญิงก็ติดแม่ได้บ่
อืม อืม บังคับแอบบ่ลูกแอบให้หยังอีแม่ไปเลาะคายน้ำแอบให้หยังบังคับก็อยู่เฮือนขายเครื่องนำแม่บุตรอยู่เฮือนใหญ่มาแล้วก็ไปโรงเรียนเด้อ <laughs> เด้อยินบ่เว้านะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะยินบ่อีแม่เว้านะอย่าไหเด้ออย่าเฮือนอย่าไหเออเออวันนี้ก็ขอลาเด้อปะลุงฝากเป็นกำลังใจให้มักลาเลยเด้อไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายบ่อยากให้ปิดกล้องซ้ำบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย <laughs> ว่าสิบ่บายแนวใดบ๊ายบาย